สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่มวยไทยเจ็ดสีช่อง 7 HD นะครับ มวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้ตรงกับช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์พอดีนะครับ ในนามของช่อง 7 HD สนามมวยไทยเจ็ดสีขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในช่วงเทศกาลสงกรานต์และตลอดปีไปนะครับ ส่วนมวยไทยเจ็ดสีสัปดาห์นี้พลาดไม่ได้เหมือนเดิมครับ โดยคู่เอกหนักที่สุด 135 ปอนด์ครับ เป็นการพบกันระหว่างเพชรวิชัยเดชเดโชจะปะทะกับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เอาละครับ 2 ชั่วโมงจากนี้เป็นต้นไปครับ เรามาพิสูจน์และฉีกทุกความมันกับมวยไทยเจ็ดสีได้แล้วครับ
รางวัลก่อนชกคู่เอกครับจำนวน 32,000 บาทครับ เริ่มกันที่สีโปลีน่าบริษัทห้างขายยาตาเสือ 11 ตัวจำกัดเอฟอสารนำพาการดูดซึมโดยบริษัท VPL International จำกัดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารผงตางถังเช่าและผงโสมตา DBMP บริษัทกรีนอโกพลัสจำกัดผู้ผลิตและจะจำหน่ายปุ๋ยดาวลูกโลกบริษัทฟาสอินเตอร์จำกัดผู้ผลิตกาแฟวันแฟนและปุ๋ยศักดิ์สยามโดยบริษัทศักดิ์สยามอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ
คู่เอกนะครับ ชกเสร็จแล้วก็ยังมีอีก 28,000 เริ่มเลยครับ เพชรวิชัยเดชเดโช
รักเอาไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ โอ้ลูกนี้ครับส่วนซุปเปอร์เล็กนี่เป็นครั้ง
ทุกจังหวะแหละครับเหนือตายออกตกโอ้ยแต่ดูมวยก่อนนี่แหละครับแม่
ฉวยสายตาแล้วครับเต้าซ้ายหน้า อ่ะยุยเตะขวามาขวาคืนนี่ฮะทำลายจังหวะยกเทเลยครับตั้งแต่บรรพบุรุษของเราตรงนี้มวยไทยช่อง 7 SD ครับ อนุรักษ์ส่งเสริมศิลปะมวยไทยครับหมดยกที่2
ขอบคุณผู้สนับสนุนเพิ่มเติมครับสีโปลีน่าห้างขายยาตาเสือ 11 ตัวเอฟอสารนำพาการดูดซึมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตา DBMP ปุ๋ยดาวลูกโลกกาแฟวันแฟนและปุ๋ยศักดิ์สยามครับ
ต้องแข็งแรงแข็งแกร่งเลยครับ
คิดเหมือนกันนะครับ ต้องเจอแข้งครับคนละที
เล็กครับความไวปราดเปรียวแต่ว่าจับแล้วโต้ครับคิดช้าไม่ได้ครับเพชรวิชัย เหลี่ยมเข่าฮะ
ลงซะส่วนใหญ่ เนี่ยครับโดนรวบโดนกด
มวยคู่นี้เหมือนที่บอกแล้วครับเป็นมวยทำได้ฮะ ในตีไม่ได้หรือนอกตีไม่ได้จบแล้วครับเสียงระฆังมาแล้วครับ ไปบ้านไผ่ขอนแก่นครับ มาเปิดตัวครั้งแรกก็โชว์ฟอร์มแจ่มเลยครับทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์